เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูรายงานพิเศษเรื่องด่านกันบ้างค่ะเป็นยังไงคะที่ด่าน
ครับ เห็นว่าที่ด่านเบตงเนี่ยนะครับทางจังหวัด YALA เนี่ยก็ได้มีการนำเสนอให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะขยายพื้นที่ด่าน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูจำนวนของนักท่องเที่ยวแล้วก็จำนวนการค้าขายทำธุรกิจในพื้นที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีความจำกัดในเรื่องของจำนวนพื้นที่เนี่ยครับพื้นที่ของด่านนี่ก็ค่อนข้างที่จะมีความแคบนิดนึงนะครับผู้ชมครับแล้วก็ทำให้รถใหญ่นี่ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาแบบสะดวกได้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการนำเสนอนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นการมาเยือนเบตงครั้งแรกอย่างเป็นทางการหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับตำแหน่งเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สุดใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หวังผลักดันนโยบายการท่องเที่ยวเมืองรองกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้ได้ติดตามการดำเนินงานด่านศุลกากรเบตงเร่งสั่งแก้ไขปัญหาช่องทางเดินรถรองรับนักท่องเที่ยว
ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร ทางด่านเบตงเนี่ยได้นำเสนอไปเป็นนวัตกรรมของเพชร ศุลกากรนะครับ แล้วเราก็ได้รางวัลที่2มาทางกรมก็เห็นว่า มันมีประโยชน์ในการที่จะพัฒนา ตอนนี้ก็ตั้งเป็น คณะทำงานนวัตกรรมครับ ก็มีหลายหน่วยงานที่มาร่วมพิจารณา คือหน่วยที่ดูเรื่องซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ หน่วยที่ดูเรื่องระเบียบกฎหมายนะครับ แล้วก็ด่านต่างๆที่จะเข้ามาช่วยดูพิจารณาเพื่อให้ผลักดันโครงการนี้
สำหรับดุลการค้าระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียของด่านศุลกากรเบตงมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากในช่วงเทศกาลและวันหยุดยาวซึ่งทางด่านศุลกากรเบตงเตรียมพร้อมการขยายพื้นที่เพื่อจัดทำช่องจราจร 2-4 จราจรเป็นการเพิ่มช่องทางสำหรับการผ่านเข้ามาของรถยนต์บรรทุกสินค้าและรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่พร้อมปรับปรุงพื้นที่เพื่อติดตั้งเครื่องชั่งสำหรับชั่งรถยนต์บรรทุกสินค้าขาเข้าโดยจัดให้มีลานจอดรถเพื่อจอดพักสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้มาติดต่อราชการอำนวยความสะดวกการจัดสร้างห้องน้ำสำหรับบริการนักท่องเที่ยวและผู้มาติดต่อราชการโดยให้ทางสำนักงานโยธาธิการจังหวัดและผังเมือง YALA ดำเนินการออกแบบเพื่อเป็นการขยายด่านศุลกากรเบตงรองรับการเจริญเติบโตในอนาคต
แล้วพอเขาขับรถเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีกล้อง CCTV ที่จะอ่านแผ่นป้ายทะเบียน มันก็จะดึงข้อมูลแผ่นป้ายทะเบียนนั้น ก็คือจะใช้รถยนต์เนี่ยแทนใบขนสินค้านะครับ แล้วก็จะมีตัวสแกนใบหน้า เป็นตัวใช้แทนลายเซ็นของคนที่เข้ามาเวลาเขาเซ็นในใบขน พอ ระบบเช็คละถูกต้องตรงตามที่เขาได้ลงทะเบียนไว้ ระบบก็จะออกใบขนสินค้าให้กับเขา แล้วก็ส่งไปทางเมลที่เขาได้ลงทะเบียนไว้ เขาก็มีใบขนอยู่ใน เมลเขาละ เขาสามารถเปิดในมือถือของเขาได้ใช่ไหมครับ แล้วไม้กั้นก็จะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
ถ้าทำแล้วทำทั่วประเทศครับ
อ๋อทำทั่วประเทศแล้ว
ทำทั่วประเทศครับ เพราะจริงๆแล้วตอนนี้เรามีกล้อง CCTV กับระบบอ่านแผ่นป้ายทะเบียนอยู่แล้ว
ใช่
เพียงแต่มันยังไม่ซิงค์
อืม
ลิงก์กันกับระบบยานพาหนะผ่านแดนอย่างเต็มตัว แล้วก็เราก็ยังขาดระบบที่สแกนใบหน้าอยู่ ครับที่ต้องเพิ่มเติม
อืม
ด่านศุลกากรเบตงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศมาเลเซียที่มีความสำคัญ รัฐบาลมีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงในภูมิภาค ในเรื่องของการค้าชายแดน การลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างไทยและมาเลเซีย รวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดยะลาต่อไป ทีมข่าว NBT South รายงานจากอำเภอเบตง จังหวัดยะลา